นะครับ เป็นตัวยึดข้อเหวี่ยงนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีรูนะครับ มีน็อตให้เราใส่เข้าไปบังคับ ข้อเหวี่ยงเอาไว้ก่อนนะครับ บังคับตัวแกนกลางเอาไว้ นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเป็นน็อตใส่ ครับ เราก็จะไขน็อตเข้าไป ยึดน็อต2ตัวพอนะครับ เพราะเป็นแค่ตัวประคองซีลเฉยๆอันนี้ มารีวิวให้ดูนะครับ เครื่องมือนะครับตอนนี้เราก็จะ ไขน็อตนี้เข้าไปครับยึดข้อเหวี่ยงนะครับยึดตัวนี้ให้ติดกับข้อเหวี่ยงไปก่อนนะครับ ครับเครื่องมือชุดนี้เขาก็จะมี น็อตมี อุปกรณ์มาให้นะครับ ในการใส่ซีลนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับซีลข้อเหวี่ยงเป็นของ Isuzu นะครับ D-Max นะครับตัวนี้ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับตัวนี้ 2,500 กับ 3,000 ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ไขตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ จะ ใช้เวลาหน่อยนะครับในการ ไขน็อตตอนนี้น็อตมันยาวนะครับ ไขน็อตนี้เข้าไป ครับแค่ตึงมือนะครับนี่นะครับตอนนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะมีซีลนะครับ อันนี้ก็คือซีลของเขานะครับ เป็นซีลนะครับ นี่อยู่นี่ครับเดี๋ยวผมจะทาน้ำมัน นี่นะครับ นี่ซีลสลิปนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ซีลเข้าไปนะครับ นี่ใส่ด้านเป็นเหล็กเข้าไปนะครับ นี่มันจะผ่านข้อที่เราใส่เข้าไปพอดีนะครับไปยันข้อเหวี่ยงพอดี นี่ครับติดแล้วนะครับถ้าติดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาใช้ตัว ดันของเขาก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวดันเราก็ใส่เข้าไป ตัวนี้เลย ครับ โดยการใช้น็อตนะครับ จะมีน็อตมาให้นะครับเขาจะมีน็อตมาให้ด้วยนะครับเครื่องมือชุดนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใด หาตัวใส่ซีลสลิปไม่ได้ลองสอบถามมาได้นะครับ นะครับแล้วก็จะใส่เข้าไป นี่นะครับ ก็จะพอดี ได้นะครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะดูดดันซีลเข้าไปทีละนิดละนิด นี่ครับ นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็คลายมันหน่อยหนึ่ง ตรงนี้หน่อยแล้วใส่เข้าไปใหม่ เพื่อให้มันตรงข้อเหวี่ยงนะครับ ครับ ควรใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เพราะว่าซีลแพงมากนะครับนี่ซีลตัวนึง700กว่าบาทนะครับ ก็จะแพงนิดหนึ่งนะครับ เป็นซีลสลิป แต่ใส่รับประกันว่าไม่รั่วแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือนี่นะครับ ควรนะครับ ควรถอดมาดูหมุนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันตรงนะครับ เพื่อความปลอดภัย ครับอาจจะใช้เวลาในการใส่นิดนึงนะครับแต่เพื่อความ ปลอดภัยนี่ สุดพอดีนะครับนี่เราก็ถอดละแล้วก็ดันออกมาดูว่าเอ๊ะตรงหรือเปล่านะครับถอดมาได้เลย ถอดมาดูครับ นี่เราก็ถอดมาดู นี่มันจะเข้าไปเลยนะครับนี่ตอนนี้มันยังเข้าไปไม่สุดนะครับเราก็มาดูว่าความปลอดภัยโอเคตอนนี้มันตรงนะครับเราก็ทำการเข้า ใส่เข้าไปเลยนะครับจริงๆเราหมุนไปทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ทีนี้ผมกลัวไม่ตรงนะครับก็เลยต้อง ถอดมาดูนะครับพอเรามั่นใจแล้วว่ามันตรงแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับอันนี้ นะครับดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ใช้ได้กับ 2.5 เครื่อง 3,000 กับ 2.5 นะครับใช้ตัวเดียวกันนะครับ เครื่อง 1.9 ก็จะมีตัวนะครับแต่ก็วิธีการใช้งานนะครับเหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดนะครับวิธีการใช้งานแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1.9 2.5 หรือ 3,000 นะครับวิธีการใช้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรถ6ล้อหรือรถ10ล้อก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ใช้วิธีการใส่เหมือนกันแต่ว่าเครื่องมือจะคนละชิ้น อันนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ สนิท ไม่มีรั่วแน่นอนนะครับครับแล้วก็ ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็ถอดตัวที่เราใส่เข้าไปออกมานะครับเหมือนเดิมครับอันนี้รับประกันไม่รั่วนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวการใช้เครื่องมือพิเศษของตัวดันซีลนะครับ เป็น ลูกค้ารั่วนะครับซีลรั่วมากครับก็เลยต้องยกเกียร์ลงมาเพื่อจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่เราก็ถอดออกนะครับโอเควันนี้เราก็ขอแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับผม